ออกรถ 6,000 ขับฟรี 3 เดือน ฟรีแม็กใหม่ 4 วงยางใหม่ 4 เส้น จัดทรงซิ่ง REVO CAB ตัวเตี้ย 2.4J ปี 2017 419,000 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโล อนุมัติเร็วสุดภายใน 1 ชั่วโมง ใครที่กำลังหารถใช้งานในช่วงก่อนกลับบ้านสงกรานต์นี้ต้องดูในคลิปวิดีโอนี้เท่านั้น ตัวนี้ครับสีขาวเดิมจาก ศูนย์แท้เลย เดิมจากผู้ผลิตเลยทั้งคัน เป็นตัวปี 2017 ผ่อนอยู่เดือนละ 8,000 บาท อุปกรณ์ครบใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ ใช้เป็นตัวรถในชีวิตประจำวันได้ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย 2.4 ลิตรในรหัส 2GD 2,393 cc 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 343 นิวตันเมตร กับตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด ไม่มี remap ไม่มีอุด EGR หัวฉีดเดิม เครื่องเดิม เกียร์เดิม กล่องอากาศเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อย กล่อง ABS ทำงานได้ตามปกติ แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้แล้วเรียบร้อย แผ่นเพจมี สติกเกอร์มอกมี น็อตสวยแก้มซ้ายแก้มขวา สวยคานบนคานล่างเดิม เดี๋ยวตรงนี้ฮะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service cleaning ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะส่งมอบ คราวนี้คือสำหรับตัว body ด้านหน้าทั้งหมด คราวนี้ก็จะเป็นตัวด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้าง ตัวเครื่องยนต์ ภายในห้องโดยสาร จะมีการสปาให้ใหม่ทั้งหมด และลงน้ำยาดำตัวเครื่องยนต์ให้ด้วย เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีการขัดตัวสีรถรอบคัน ด้านข้าง ด้านท้าย หลังคา ทำให้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะ ส่วนสำหรับตัวล้อคันนี้เราเลือกใส่เป็น RE 30ตัวนี้ 9 ครึ่ง รัดด้วยยาง 265 40 R18 ปี 22 ข้างหน้านี่ 4 นิ้วสอด ทรงกำลังสวย แต่ถ้าเกิดไม่ชอบตัวล้อแม็กลายนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่นได้ TE 37 CE 28 RE 30 RP F1 Well มีให้เลือกครบ 5 ก้าน 5 รู ไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ตรงข้างตัวโลโก้แบบอย่างนี้นะครับเสาอากาศก็จะเป็นตัวแบบธรรมดาฟิล์มมีการติดแล้วเป็นตัวเบอร์60รอบคัน คราวนี้เนี่ยตัวด้านในกันบ้าง สำหรับภายในเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัว J Manual กระจกปรับมือหมุน เบาะผ้าสีดำเดินด้วยด้ายสีขาว แคปนั่งหลังได้ เปิดแคป90องศาได้ กุญแจธรรมดาสำรองก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดาเช่นเดียวกัน ภายในกว้างฮะ นั่งได้สบาย เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กมีเครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธ USB AUX นะฮะใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดในเรื่องของตัวระบบไฟฟ้า สวยครับคันนี้และราคาประหยัดด้วยคือสำหรับอย่างตัวรถแคปเนี่ยเราเห็นกันมาเยอะเราเห็นกันมาบ่อยเราเห็นกันมาค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่ทำไมคันนี้ถึงพิเศษกว่าตัวคันอื่นนัก 1. คุณภาพคุณลูกค้าเชื่อใจมั่นใจไว้ใจในการเลือกซื้อได้เลย 2. ราคาที่ดี สำหรับตรงนี้น่าจะดีที่สุดในตลาดรถยนต์มือสองแล้วหรือว่าจะเป็นตัวออนไลน์ในเว็บไซต์ไหนก็ตามแต่ 419,000 ผ่อนอยู่เดือนละ 8,000 เท่านั้น อีกอย่างหนึ่งในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์อนุมัติเร็วสุดภายใน 1 ชั่วโมงไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้านเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ ไม่สะดวกเดินทางมารับรถที่ร้านเรามีบริการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่ ส่วนสำหรับตัวล้อหลังตรงนี้ เป็นตัว 10 ครึ่ง ยางเป็น 255 50 R18 คัสซีเดิมเลขคัสซีอยู่ครบ กระบะท้ายไม่เคยมีการถอด สวยๆเลยนะฮะใส่กล่องโหลดอยู่ประมาณ2นิ้ว นี่คือสำหรับตัวรถแคปครับ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่มันใช้งานในชีวิตประจำวันได้ มันใช้งานในช่วงของตัวเชิงพาณิชย์ได้ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีมาเติมอีก2อย่างด้วยกันก็คือการใส่ตู้หรือว่าการใส่คอก คราวนี้เนี่ยพอเราใส่ตู้เสร็จเราใส่คอกเสร็จมันก็ต้องมีการจดทะเบียนลงเล่ม เคยบอกไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะเยอะฮะอย่างพวกนี้มันไม่ใช่เป็นตัวรถขาตาย มันเป็นตัวรถที่พลิกแพลงได้ มันเป็นตัวรถที่ adapt เพิ่มได้ มันเป็นตัวรถที่ใช้ได้หลายรูปแบบ เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังหาอยู่นะฮะ รีบ add ไลน์มา รีบโทรมาได้เลย ไม่นานครับสำหรับอย่างตัวแบบนี้รถมีจำนวนจำกัดถ้าเกิดต้องการตัวรถแคปตัวเตี้ยในราคาอยู่ประมาณนี้แนะนำคันนี้ที่ดูกันในคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้ ตัวนี้ 419,000 ออกรถ 6,000 บาท ขับฟรี 3 เดือน ฟรีภาษีพรบฟรีแม็กใหม่ 4 วงยางใหม่ 4 เส้น จัดทรงซิ่ง จัดทรงซิ่งหวานเจี๊ยบเลยคันนี้และรับประกันเครื่องเกียร์อีกด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าเกิดกำลังหาอยู่นะฮะถือว่าเป็นอีกรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนถามว่าจะผิดหวังไหมกับตัวรถแคปตัวเตี้ยคันนี้ไม่มีอยู่แล้วนะฮะประทับใจ ภูมิใจ ได้สิ่งที่ดีคุ้มค่ากับตัวเม็ดเงินที่เราจะเสียไปสำหรับคันนี้ เพราะนั้นพี่ๆครับแอดไลน์มาหรือว่าเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมารบชนรถ ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางมารับชนรถตัวจริงที่ร้าน สามารถวิดีโอคอลมาดูได้ สามารถขอรูปรายละเอียดเพิ่มเติมได้ สามารถทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้คุณลูกค้าได้ไว้ใจว่ารถคันนี้เราควรต้องซื้อจริงๆเอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้กันไปเลย 6,000 คุณลูกค้าได้อะไรบ้างนี่คือสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ทั้งหมดเพราะนั้นฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะคลิปนี้อันขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปลองนั่งดูว่าใครจะได้เป็นคนจองคนแรกและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ